ำลังชอบฉันหรือเปล่านะชอบฉันหรือฉันว่ามันดูเอ๊ะยัง
น่ารักมาก
ไงนะเอ๊ะยังไงเมื่อเธอได้เตรียม
โอ้ ยอาจจะบอกว่าเขินเนื้อเพลงได้ไหมคือ
เปิดเนื้อเพลงอะแม่
เอาเลยเอ้ย ตื่นเต้น เอาเลยเอาเลย เริ่มละกันนะคะ ฮนาถือเซตสวัสดีค่ะ 안녕하세요ค่ะ ขอต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Hunglae Channel นะคะ กลับมาพบกับไฟอีกแล้วทุกคนก็สำหรับวันนี้นะคะ เรากลับมาพร้อมกับการ comeback นะคะ ซิงเกิลที่ 2 ของน้องนุนิวนั่นเองนะคะ ตอนนี้ก็คือตื่นเต้นมากๆทุกคน แล้วก็ตอนนี้แอดเพิ่งจะ ว่าง reaction นะคะ ซึ่งแบบตื่นเต้นมากๆ ไม่เป็นอันทำการทำงานเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ก็คือเราพร้อมกับเขาเรียกว่ามาในธีมชมพูชมพูนะคะ คือแบบชมพูขนาดเลย แล้วก็ รู้สึกว่า MV ทุกคนมันแบบเขาเรียกว่าสดใส มันแบบดิสนีย์มันดูเป็นการ์ตูนนะทุกคนแอดชอบแบบว่ามันเหมาะกับน้องนุ่นนิวมากๆ ตื่นเต้น เอาล่ะเอาล่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ
เราจะไม่รอช้า เดี๋ยวเราปรับแบบว่าเราอุตส่าห์แต่งห้องนะคะ
เราก็ไม่ตื่นเต้นนะทุกคนนี่ เอาล่ะค่ะ พร้อม <laughs> เราควรจะพร้อมได้แล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็คือแบบว่าช้ามากแล้วนะคะ โอเค ตื่นเต้นตื่นเต้นฮาน่า two set เริ่มค่ะ โอ้ย น่ารัก อันนี้วันอุ้ยวันนี้เราแบบพร้อมนะคะ อุ้ย
มองไปกี่ทีเธอชอบส่งยิ้มให้กันตลอด
ปากแดงมาก อุ้ย มาเบล
เจอกันกี่ทีเธอชอบเรียกฉันคนดีตลอด
อุ้ยสวย
ชอบมากอดชอบมาชม้ว่าเรานั้นน่ารักชอบไม่ยอมชอบมาบอกว่าคิดถึงอยู่นะ
โอ อุ้ยมาก
ฉันว่ามี something แน่เลยเธอกำลังชอบฉันหรือเปล่านะ
ว้า ว
ฉันว่ามันดูเอ๊ะยัง
นูนิว come back
ไงนะ เพื่อว่าจะได้เตรียมหัวใจเป็นที่วางเอาไว้
อุ้ยน่ารักว้าว อุ้ยเหมือนอิง comeback
ตำแหน่งคนพิเศษของเธอเธอกำลังชอบฉันหรือเปล่านะ
อุ้ย ขนลุกแม่
ฉันว่ามันดูเอ๊ะยังไงนะ เพื่อว่าจะได้เตรียมหัวใจเป็นที่วางเอาไว้
อุ้ยมูจู
เลื่อนขั้นไปเป็นแฟนของเธอ คนเดียว
น่ารัก หุยอ๋อแดนเซอร์ไอเราก็ ตกใจ
ไง เอ๊ะ
อุ้ย
ไงล่ะเอ๊ะเอ๊ะยัง
เบจิก
ไง เอ๊ะยังไงล่ะเอ๊ะเอ๊ะ
อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วพี่เทนพี่เทน
เอะอะชอบเดินมากอดบอกคิดถึงตลอดนี่มันใช่ไหมพี่ลูบหัวเอาหน้ามาใกล้แล้วก็ยิ้มหวานใส่นี่มันใช่ไหมพี่
อุ้ย อืม
ถามเพราะความไม่แน่ใจกลัวคิดไกลไปเอ๊ะน้องไม่มีประสบการณ์เดี๋ยวพลาดไปใจเคว้แล้วพี่คิดว่าไง
ปรึกษาปรึกษา
พี่ว่าใช่แน่ๆแน่นอนของแท้ทรงนี้ไม่ต้องกลัวมีใจให้ชัวร์ลุยเลยครับน้องที่พี่จะรอดูตอนเปิดตัว
พี่แน่ใจใช่ไหม ชอบมากอดชอบมาชมว่าเรานั้นน่ารัก
เปิดตัวใคร
ชอบมาหยอกชอบมาบอกว่าคิดถึงอยู่นะ
พี่หรือดา spoil
ฉันว่ามี something แน่เลย
น่ารักมากนางเอกนางเอก
เธอกำลังชอบฉันหรือเปล่านะ
อื
ฉันว่ามันดูเอ๊ะยังไงนะ
ม
เพื่อว่าจะได้เตรียมหัวใจเป็นที่วางเอาไว้
ลุคนี้
ตำแหน่งคนพิเศษของเธอ เธอกำลังชอบฉันหรือเปล่านะ ฉันว่ามันดูเอ๊ะยังั
ท่าน่าร ก
ไงนะ เพื่อว่าจะได้เตรียมหัวใจเป็นที่วางเอาไว้
โอ้ ย ทุกคนแอนขนลุกไม่หยุดแม่
เลื่อนขั้นไปเป็นแฟนของเธอ เธอกำลังชอบฉันหรือเปล่านะ
อุ้ยเนี่ย colorful มากเลยอ่ะ
ฉันว่ามันดูเอ๊ะยังไงนะ
เกาหลีเกาใจ
เพื่อว่าจะได้เตรียมหัวใจเป็นที่วางเอาไว้ ตำแหน่งคนพิเศษของเธอ เธอกำลังชอบฉันหรือเปล่านะ ฉันว่ามันดูเอ๊ะยังไงนะ เพื่อว่าจะได้เตรียมหัวใจเป็นที่วางเอาไว้ เลื่อนขั้นไปเป็นแฟนของเธอ คนเดียว
โอ้ย อุ้ยกับอุ้ยเป็นแบบนี้แบบนี้ อะไรอะแบบนี้เหรอ ทาโร่ โอ้ยทาโร่ทาโร่ป้อนแมว อุ้ยตาแมว แมว วิเขาเรียกว่า MV นูนิวจะจบด้วยแมวนะคะเอ้ยกลายเป็นแมว
กำลังชอบฉัน หรือเปล่านะ ฉันว่ามันดูเอ๊ะยังไงนะ
น่ารัก
เพื่อว่าจะได้เตรียมหัวใจเป็นที่วางเอาไว้
อุ้ยตาแป๋วอ่ะ
เลื่อนขั้นไปเป็นแฟนของเธอ คนเดียว
อ๋อก็คือ เขาเรียกว่าเป็นร่างนูนิวในแมวอ่ะเป็นร่างนูนิวเออ
ไงนะ
อุ้ยน่ารักก็คือเหมือนแบบเป็นคนเลี้ยงแมวอ่ะทุกคนเพราะเราจะมีแบบว่าถ้าทาสแมวเขาจะมีแบบแมวประจำตัวแบบว่าเลี้ยงแมวแล้วก็เอ้ยเขาเรียกว่าจินตนาการแบบแมวถ้าถือว่าแมวเป็นคนเออแมวเป็นคนเราจะจินตนาการว่าแมวเป็นคนแบบในแบบไหนอะไรอย่างนี้สุดท้ายก็จะโอ้ยดีมาก อีกนิดเดียวน้ำตาไหล <laughs> ภูมิใจ ภูมิใจมากเลยอ่ะทุกคนคือ มันเพลินเนาะเพลงก็คือ พี่แทนลิปตาเลยคือดนตรีแบบเวนี้อ่ะคือแนวแบบว่าสดใสน่ารักแล้วก็เป็นตัวของตัวเองมากแบบเอาความเป็นของนุนิวออกมาแบบ shining มากแล้วก็แอดอยากจะบอกว่าเขินเนื้อเพลงได้ไหมเขินเนื้อเพลงอะแม่ ฟังไปเขินไปแล้วก็เขินน้องนุนิวอะไรเงี้ย น่ารักมากแล้วก็แพ้ที่สุดนะคะไอ้เราพูดเรื่องลุคกันต่อแล้วก็เดี๋ยวค่อยแอดอะจะขออนุญาตกลับไป ดูเขาเรียกว่า เนื้อเพลงแล้วก็ดูอีกทีหนึ่งนะคะเรียกได้ว่าเป็นอะไรนะ นุนิว comeback อ่ะคือ ผมเป็นสีบรอนซ์เป็นเทาบรอนซ์เป็นสีเทาแล้วนึกถึงแบบที่เราว้าวกันตอนหมอนอิงแล้วกลับมาอีกครั้งแล้วหล่อมากแล้วเขาสามารถสวิตช์แบบ
น่ารักเท่น่ารักเท่อะไรเงี้ย
เราก็แบบเฮ้ยลูกหล่อจังเฮ้ยลูกน่ารักจังเฮ้ยลูกเท่จังอะไรอย่างเงี้ยก็คือมีทุกลุคแล้วท่าเต้นคือแบบน่ารักแบบมันแบบปุ๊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 บอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เทรนเขาไปเท่าไหร่กันแล้วอ่ะเดี๋ยวเราค่อยต่อ EP 2 เพราะว่าแอดรู้สึกว่าแอดอยากส่องแท็กแล้วก็อยากฟังแบบเขาเรียกว่าคอมเมนต์เนาะ คือแบบ เราไป so proud of you นุนิวในแท็กนะคะในแท็กอีกครั้งหนึ่งดีกว่าแต่ว่าตอนนี้แอดขอไปฟังแบบเขาเรียกว่าแอดไปส่องมาเขาเรียกว่าหลบ spoil ก็ใช่นะคะแต่ว่าก่อนหน้านี้นิดนึงตอนที่น้องแบบไลฟ์นิดนึงอ่ะแอดเข้าไปแล้วบอกว่า เขาเรียกว่าการกระทำแบบไหนของใครที่ทำให้เรารู้สึกว่าเขาชอบเราแน่ๆหรือว่าชอบเราหรือเปล่านะเอ๊ะอะไรอย่างนี้แอดรู้สึกว่า
อ่ะ เรียกได้ว่าด้อมซนอะเออนะคะ
เราก็รู้กันนะคะก็เราว่าแบบเนื้อเพลงมันแบบ มันหยุบหยิบอะ ไอตอนนี้คำว่าเปิดตัวนะคะกรี๊ดกรี๊ดไปเลยจ้ะแม่นะคะแล้วแบบ เนาะเขินนะ <laughs> น่าจะแบบเขาเรียกว่าเล่าแบบว่าเขาเรียกว่าตัวตนของนุนิวไปผสมเข้ากับเพลงด้วยแบบว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นที่มาของเนื้อเพลงของแบบอะไรยังไงให้พี่แทนได้มีการแบบว่าแต่งเพิ่มเติมแต่ใจก็คือเป็นตัวของนุนิวอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบ เขาเรียกว่านั่นแหละทุกคน <laughs> แอนไม่รู้จะอธิบายยังไงโอเคเดี๋ยวเราไปเน้นเนื้อเพลงครั้งนี้เราจะเน้นเนื้อเพลงนะคะโอเค ดนตรีเพราะอ่ะเพราะมากฟังเพลิน
มองไปกี่ทีเธอชอบส่งยิ้มให้กันตลอด
แน่นอน เดี๋ยวนะ <laughs> ส่งยิ้มให้กันตลอดไม่ใช่แค่ส่งยิ้มนะ เอเขาสายตาเขา โกหกนะสายตาโกหกไม่ได้สายตาโกหกไม่ได้ด้วยนะคะสายตาเขาก็ใช่ย่อยนะ อันนี้เราดูกันเนาะเราจะแบบว่าชิบนิดนึง <laughs> สายตารอยยิ้มเอ๊ใช่คนที่เขาแบบยิ้มเก่งหรือเปล่าแบบว่า เจ้าพ่อรอยยิ้มอ่ะคนนั้นอะ
เจอกันกี่ทีเธอชอบเรียกฉันคนดีตลอด
โอ้ย โอ้ อันนี้ชัดมากแม่ <laughs> ชัดมากคนดีตลอด นอนนะคนดีทุกคนคุณปะคนดีคนดีนะคะ
ชอบมากอดชอบมาชมว่าเรานั้นน่ารัก
แน่นอน
ชอบไม่ยอมช
<laughs> แน่นอนน่ารักนะคะ น่ารักมาก เขาชมตลอด
อบมาบอกว่าคิดถึงอยู่นะ
ชอบท่อนนี้มากทุกคน
ฉันว่ามีสิ่ง
แอดว่าตอนแรกแอดก็คิดว่าคำว่าเอ๊ะจะออกมายังไงนอกจากคำว่าเอ๊ะอะไรอย่างนี้แต่ว่าฟ้าชอบเมโลดี้มาก
เอ เอโอดี
เลยเธอกำลังชอบฉันหรือเปล่านะ
เนี่ยชอบนี้ดี ชอบท่อนนี้มากชอบท่อนนี้มาก
ฉันว่ามันดูเอ๊ะ
เธอชอบฉันหรือเปล่านะเอ๊ะอืม ไม่ใช่แค่ชอบลูกเขารักไปแล้ว
ยังไงนะ
อุ้ยชอบ
เพื่อว่าจะได้เตรียมหัวใจเป็นที่วางเอาไว้ ตำแหน่งคนพิเศษของเธอเธอกำลังชอบฉัน
เอ๊ะคนพิเศษนี่มากกว่าพี่น้องไหมคะเออพี่น้องไหม
หรือเปล่านะ ฉันว่ามันดูเอ๊ะยังไงนะ
อุ้ยน่าร
เพื่อัว่าจะได้เตรียมหัวใจเป็นที่วางเอาไว้
ก หัวใจ ร้องตามได้ง่ายมาก
เลื่อนขั้นไปเป็นแฟนของเธอ
อุ้ย เลื่อนเข้าไปเป็นแฟนของเธอ อืม
เดียว
คนเดียว ยังไง ยังไงนะ <laughs> สดใสมากเนาะ
เอะอะชอบเดินมากอดบอกคิดถึงตลอดนี่มันใช่ไหมพี่
ชอบท่อนนี้ เฮ้ยเดี๋ยวเราขอรอขอย้อนนะคะ
ลูบหัวเอา เอะอะชอบเดินมากอดบอกคิดถึงตลอดนี่มันใช่ไหมพี่
อืม
ลูบหัวเอาหน้ามาใกล้แล้วก็ยิ้มหวานใส่นี่มันใช่
อยากมีภาพประกอบทุกคนแปะแปะ ใช่ไหมพี่เออ
พี่ ถามเพราะความไม่แน่ใจกลัวคิดไกลไปเอ๊ะน้องไม่มีประสบการณ์เดี๋ยวพลาดไปใจ แล้วพี่คิดว่าไง
พี่ว่าใช่แน่ๆแน่นอนของแท้ทรงนี้ไม่ต้องกลัวมีใจให้ชัวร์ลุยเลยครับน้องที่พี่จะรอดูตอนเปิด
พี่แน่ใจใช่ไหม
ทุกคนจำไลฟ์หนึ่งได้ไหม
ตัว
<laughs> ไลฟ์หนึ่งเขาบอกว่า คุณรู้หรือไม่ว่าอีกฝ่ายมีใจให้คำตอบมีอยู่ตรงนั้น
ก็ชอบมาชมว่าเรานั้นน่ารักชอบไม่ยอมชอบมาบอกว่าคิดถึงอยู่นะ
น่ารัก โอ้ยชอบทาง
ฉันว่ามี something แน่เลยเธอกำลังชอบฉันหรือเปล่านะ
น่ารัก
ฉันว่ามันดูเอ๊ะยังไงนะ เพื่อว่าจะได้เตรียมหัวใจ
เพลงนี้แนวแบบว่ารู้นะว่าชอบแหละแต่แค่ไม่แน่ใจ และยังรอคำตอบที่เขาจะเฉลยซึ่งเราก็รู้เหมือนว่าเรารู้ว่าเราก็ชอบเขาเขาก็ชอบเราต่างคนต่างชอบแต่ยังไม่แน่ใจเป็นเวความรู้สึกที่แบบ
เป็นที่วางเอาไว้
ไม่อยากคาดหวังแต่ก็
ตำแหน่งคนพิเศษของเธอ
หวังนะ
เธอกำลังชอบฉันหรือเปล่านะ
เปล่านะ อุ้ยชอบท่านี้
ฉันว่ามันดูเอ๊ะยัง
ยังไงนะ
ไงนะ เพื่อว่าจะได้เตรียมหัวใจเป็นที่วางเอาไว้ เลือกขึ้นไปเป็นแฟนของเธอ เธอกำลังชอบฉันหรือเปล่านะ
อยากรู้อะว่านุนิวแบบว่า
ฉันว่ามันดูเอ๊ะยัง
คุยกับพี่แทนแบบเกี่ยวกับเนื้อเพลงยังไงถึงได้ออกมาเป็นเพลงแบบนี้ได้
ไงนะ เพื่อว่าจะได้เตรียมหัวใจเป็นที่วางเอาไว้
แบบว่ามันหวานมาก
ตำแหน่งคนพิเศษของเธอ เธอกำลังชอบฉันหรือเปล่านะ ฉันว่ามันดูเอ๊ะยัง
น่ารักมาก
ไงนะ เพื่อว่าจะได้เตรียมหัวใจเป็นที่วางเอาไว้
โอ้ ย
เลือกขึ้นไปเป็นแฟนของเธอ คนเดียว ไงนะ
โอ้ย เราค้นพบศิลปินไทยที่น่ารักที่สุดในโลกแล้วทุกคน โคตรน่ารักมิว แมวก็เหมือนนุนิวมาก
เธอกำลังชอบฉัน หรือเปล่านะ ฉันว่ามันดูเอ๊ะยังไงนะ
แล้วเลือกแมวมาแบบ
เพื่อว่าจะได้เตรียมหัวใจเป็นที่วางเอาไว้
โอ้ยแบวอะ
เลือกขึ้นไปเป็นแฟนของเธอ คนเดียว ไงนะ
โอ้ยน่ารักอ่ะทุกคนน่ารักมาก อืม MV Colorful ที่ว่าหวานมากๆแบบว่าแม้แต่แบบ ลูกอมรสหวานอะไรก็แล้วแต่ยังสู้เนื้อเพลงไม่ได้เนื้อเพลงหวานกว่าหวานมากหวานเวอร์หวานแบบ ขนาด <laughs> ก็อันนี้เป็นประมาณ recap เนื้อเพลงอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราไปต่อที่2 track นะคะ2 track เปิดเพลงเอของน้องนุ่นนิวกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อคลิปนี้ยาวเนาะทุกคนเนาะก็ ยังไงก็คอมเมนต์นะคะ คุยกันใต้คลิปได้นะทุกคนแบบว่ามีอะไรแบบว่าเมาส์กันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย เดี๋ยวเจอกันนั่งเมานะคะ2 track นุ่นนิวนะคะ โอเค see you ค่ะ บ๊ายบายนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะคะทุกคน